ใครก็ตามที่มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ย คงจะรู้ดีว่าอย่าไปรุกรานอาจารย์ฮวงจุ้ย เพราะว่าอาจารย์ฮวงจุ้ยสามารถช่วยให้โชคทางการเงินดีขึ้น แม้แต่รุ่นต่อๆไปก็ยังได้รับผลดี แต่อาจารย์ฮวงจุ้ยก็มีวิธีที่ทำให้คนเสียเงินเสียทองเช่นกัน และจะโชคร้ายไปตลอดชีวิต ที่เลวร้ายไปกว่านั้น ผู้สืบสกุลจะต้องโชคร้ายไปด้วยกัน ตอนผมอายุ สิบแปด ปี ผมได้ช่วยดูดวงให้นางแบบสาวในวงการบันเทิง เธอเป็นเมียน้อยของคนรวย เสี่ยที่ส่งเสียเลี้ยงดูเธอมอบสุนัขเท็ดดี้ให้เธอเลี้ยง แต่หลินยี่ก็ค่อยๆรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเธอกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า สุนัขเท็ดดี้ตัวนั้นจ้องมองเธอด้วยสายตาปรารถนา และเธอก็ฝันถึงเรื่องอีโรติกทุกคืน พอตื่นมาก็เจอเท็ดดี้นั่งอยู่ข้างๆเสื้อผ้าก็หายไป หลินยี่รู้สึกไม่ดีเลยเอาเหรียญทองแดงที่ปู่ของเธอมอบให้มาหาผม แต่หลังจากที่ผมช่วยเธอแก้ปัญหาแล้ว เธอไม่ยอมจ่ายเงินให้ผมและยังแอบหนีไป แต่ผมไม่ได้หยุดเธอไว้ในเวลานั้น ผมปริ้นรูปถ่ายของเธอออกมาแทน วาดสัญลักษณ์ผีที่ด้านหลังของรูป รับประกันว่าเธอจะกลับมาหาผมภายในสามวัน เธอต้องคุกเข่ายอมรับผิดและอย่าคิดจะหาผู้ชายรวยๆอีกต่อไป ตอนเช้ามีเสียงเคาะประตูพบว่าคนที่มาคือหลินยี่จริงๆ ใบหน้าของเธอดูโทรมเล็กน้อย ทันทีที่เห็นผมเธอก็โกรธและด่าผม คุณทำอะไรกับฉัน ผมยิ้มออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้เธอรู้หรือยังว่าทำผิดต่ออาจารย์ฮวงจุ้ยนั่นเป็นความคิดที่ไม่ฉลาดเลย ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้หลินยี่พบคนที่พร้อมจะสนับสนุนเธอ แต่เพราะผมสาปแช่งเธอ เมื่อเธอไปนอนกับผู้ชายคนนั้นก็รู้สึกปวดไปทั้งตัว ชายคนนั้นเห็นเธอผิดปกติ เขารีบหนีไปทันทีและยุติความสัมพันธ์ หลังจากที่หลินยี่ด่าผมและขู่ผมด้วย เธอบอกว่ามีเงินแต่ไม่ยอมให้ผม ถ้าผมกล้ายุ่งกับเธออีกจะไม่มีวันได้รับเงิน หลังจากพูดจบเธอก็เดินจากไปอย่างหยิ่งผยอง ผมก็ไม่ได้ห้ามเธอ เธอไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าผมจะต้องโหดกว่านี้ หลังจากที่หลินยี่ไปผมวาดสัญลักษณ์ผีบนรูปอีกครั้ง แล้วผมก็กินข้าวเช้า ประมาณเที่ยงมีชายอายุ ยี่สิบ ปีเดินเข้ามา แต่งตัวแปลกๆดูเหมือนชาวประมง เขาถามผมอย่างกังวลว่ามีอาจารย์คนไหนที่สามารถขับไล่วิญญาณชั่วร้ายได้บ้าง ผมตอบว่าผมเอง เขามองว่าผมยังเด็กดูไม่น่าเชื่อถือ คนที่เป็นอาจารย์น่าจะดูมีอายุกว่านี้ ไม่ใช่ว่าอายุเท่าผม ผมได้กลิ่นศพมาจากบนตัวเขา เล็บของเขาเป็นสีดำและใบหน้าซีด ผมถามเขาตรงๆว่าเขาเคยสัมผัสศพไหม และยังเป็นศพที่มีปัญหา ชายคนนั้นพยักหน้าอย่างรวดเร็ว บอกว่าอาชีพของเขาคือความตาย งานของเขาคือจัดการกับศพ มีงานมากมายที่ทำงานกับศพ เช่นโรงเผาศพสถานประกอบพิธีศพ และสถานที่อย่างห้องเก็บศพของโรงพยาบาล แต่ดูจากเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่คล้ายกับชาวประมง เขาน่าจะเป็นนักล่าศพในทะเล นักล่าศพเป็นอาชีพโบราณที่มีความลึกลับและมีรายได้ไม่น้อย แต่มันอันตรายเพราะทำมาหากินกับคนตาย คนในวงการนี้ต้องมีดวงชะตาที่แข็งแกร่งและเก่งเรื่องน้ำ ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะต้องมารับร่างตัวเอง ผมมองไปที่เขาแล้วพูดว่าคุณเป็นนักล่าศพหรือเปล่า มีเหรียญทองแดงมาไหม เขามองมาที่ผม ผมเดาอาชีพของเขาถูก เขาเลยรู้ว่าผมมีความสามารถพอตัว เขารีบหยิบเหรียญทองแดงออกมาส่งให้ผม ผมหยิบเหรียญมาดูพบว่ามีคำว่าซูอยู่บนเหรียญ เขามีเหรียญทองแดงน่าจะเป็นหนึ่งในสิบคนที่ผมต้องเจอ ผมจึงถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาดูสับสนมากถอนหายใจและตบหน้าตัวเองอย่างแรง เขาเล่าว่ามันเป็นความผิดของเขาทั้งหมด ไม่ควรเลยไม่ควรแหกกฎ ผมรู้ว่าไม่ดีทันทีที่ได้ยิน ผู้ชายคนนี้โลภมากจนไปทำอะไรกับศพ รับชมตอนต่อไปได้ในช่อง เอ ดี อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์คลิปกันด้วยนะครับ